สวัสดีครับ เรามาคุยกันเรื่องสภาพอากาศบ้านเราวันนี้ วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ข้อมูลที่ได้มาเนี้ยเอ่อชี้ว่าภาพรวมคือฝนฟ้าคะนองจะค่อนข้างกระจายตัวทั่วประเทศเลย แล้วก็มีจุดที่น่าจับตาคือฝนตกหนักในบางพื้นที่ โดยเฉพาะทางภาคเหนือ อีสานตอนบน ภาคตะวันออก แล้วก็ภาคใต้ด้วยครับ ลองมาดูข้อมูลเชิงลึกกันหน่อยดีกว่าว่าเบื้องหลังมันคืออะไร และมีอะไรที่เราควรจะให้ความสำคัญเป็นพิเศษไหมครับวันนี้
ค่ะ คือปัจจัยหลักๆ วันนี้นะคะเอ่อมาจากสองส่วนที่ทำงานร่วมกันเลยค่ะ อย่างแรกก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ตอนนี้กำลังปานกลางอยู่ พัดเอาความชื้นจากทะเลอันดามันเข้ามาปกคลุมประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทย ส่วนที่สองคือมีหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะ ปกคลุมอยู่แถวๆประเทศลาวแล้วก็เวียดนามตอนบน ทีนี้พอมวลอากาศชื้นจากมรสุมมาเจอกับหย่อมความกดอากาศต่ำแบบนี้เอ่อมันก็เลยส่งผลให้เมฆฝนก่อตัวได้ดีขึ้น ก็กลายเป็นฝนที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ตกหนักได้ในบางพื้นที่อย่างที่เราเห็นในพยากรณ์นี่แหละค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ พอปัจจัยมันหนุนกันแบบนี้ ผลกระทบที่เราต้องจับตาดูเป็นพิเศษก็คงเป็นเรื่องเออคำเตือนเกี่ยวกับฝนตกหนักนี่เอง ข้อมูลก็ย้ำเลยว่า ฝนที่ตกหนักแล้วก็ตกสะสมเนี่ยอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้ โดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงอย่างเช่นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน แล้วก็พื้นที่ลุ่มต่ำต่างๆ อันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะครับช่วงนี้
ถูกต้องเลยค่ะ นอกจากความเสี่ยงบนบกแล้วนะคะ ในทะเลเองก็มีประเด็นที่ต้องให้ความสำคัญเหมือนกัน คือตอนนี้คลื่นลมทั้งในทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทย มีกำลังปานกลางค่ะ อย่างทะเลอันดามันตอนบนเนี่ย คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนอันดามันตอนล่างกับอ่าวไทยตอนบน คลื่นก็จะอยู่แถวๆ หนึ่งถึงสอง เมตร แต่ว่าจุดสำคัญคือ ถ้าบริเวณไหนมีฝนฟ้าคะนอง คลื่นลมจะแรงขึ้นอีกนะคะ อาจจะสูงได้มากกว่า สอง เมตรเลยทีเดียว
โอ้โห มากกว่า สอง เมตรนี่ก็ถือว่า เออก็อันตรายเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะกับเรือเล็ก
ใช่ค่ะ ก็เลยมีคำแนะนำออกมาให้ชาวเรือเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองหนักๆในช่วงนี้ค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ
ครับ ทีนี้ถ้าจะให้เจาะจงลงไปในแต่ละพื้นที่เลย พื้นที่ไหนดูน่าเป็นห่วงเรื่องฝนมากที่สุดครับ จากข้อมูลที่เรามีตอนนี้
ค่ะ ถ้าดูจากข้อมูลโอกาสเกิดฝนนะคะ ภาคเหนือมีความน่าจะเป็นอยู่ที่ราวๆร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ แล้วก็ต้องระวังฝนตกหนักในหลายจังหวัดเลยนะคะ ตั้งแต่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ลำพูน ลำปาง ไปจนถึงตากเลยค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกนี่เอ่อโอกาสเจอฝนสูงกว่าเพื่อนเลยค่ะ ประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ แล้วก็มีโอกาสตกหนักได้โดยเฉพาะที่ระนอง พังงา แล้วก็ภูเก็ตค่ะ
โห เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ถือว่าเยอะมากนะครับ แสดงว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ของภาคใต้ฝั่งตะวันตกนี่มีโอกาสเจอฝนสูงเลย แล้วภาคอื่นๆล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกโอกาสเจอฝนก็ไม่น้อยนะคะ อยู่ที่ร้อยละ หกสิบ ค่ะ อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งได้แถวชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงกรุงเทพและปริมณฑล โอกาสเจอฝนฟ้าคะนองจะอยู่ที่ประมาณร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ
อืม แม้โอกาสจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ก็ยังคงมีบางจุดที่ต้องระวังฝนตกหนักอยู่ดีใช่ไหมครับ อย่างที่ข้อมูลระบุไว้ในภาคอีสานตอนบน แถวหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม แล้วก็ภาคตะวันออกที่นครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี ตราด ส่วนเรื่องอุณหภูมิ ภาพรวมวันนี้ต่ำสุดจะอยู่แถวๆ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส แล้วก็สูงสุดประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบห้า องศาครับ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดในวันนี้ก็คือการติดตามข้อมูลสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดนะคะ จากหน่วยงานที่เชื่อถือได้ แล้วก็เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงที่ได้มีการแจ้งเตือนไปแล้ว ทั้งเรื่องฝนตกหนักน้ำท่วมแล้วก็คลื่นลมแรงค่ะ
ครับ สรุปก็คือวันนี้ปัจจัยเรื่องมรสุมกับหย่อมความกดอากาศต่ำค่อนข้างส่งผลชัดเจนเลยทำให้ต้องเฝ้าระวังเรื่องฝนหนัก แล้วก็คลื่นลมแรงในหลายพื้นที่เป็นพิเศษ
ซึ่งก็น่าสนใจนะคะ ถ้าเรามองไปไกลกว่าแค่สถานการณ์รายวัน คือปรากฏการณ์ที่เราเห็นวันนี้ ทั้งอิทธิพลของมรสุม หรือว่าตำแหน่งของหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ย มันก็ชวนให้เราแบบว่าตั้งคำถามแล้วก็คิดต่อไปเหมือนกันนะคะว่า ในระยะยาวข้างหน้าเนี่ย การเปลี่ยนแปลงของปัจจัยเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นความแรงของมรสุม หรือว่าความถี่และตำแหน่งของหย่อมความกดอากาศต่ำ มันอาจจะส่งผลกระทบต่อรูปแบบฤดูกาลหรือว่าความรุนแรงของสภาพอากาศสุดขั้วในภูมิภาคของเราในอนาคตได้ยังไงบ้าง
อืม เป็นประเด็นที่น่าขบคิดแล้วก็ต้องติดตามกันยาวๆเลยนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ที่เราเห็นในแต่ละวันแบบนี้ มันจะสะท้อนภาพใหญ่อะไรในอนาคตได้บ้างนะครับ